ดีพี่น้อง มาอากาศฝนตกลิ้นมื้อนี้พี่น้อง ฝนทงไฮ่ทงนา ฝนตกลินฝนตกลิน ฝนตกมากก็เปียกเบิดอันนั้นมันฝนสาด ทั้งพุ่นกับไถนาพี่น้อง เสียงอื้อดืดๆอยู่พุ่น ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งนก เป็นไงบ้างตกฝนตกลิ้นลูก นี่ เดี๋ยวสิพา เบิ่งนก ว่าไงครับว่าไงครับ ตอนนี้เขามาในกรงนกแล้วพี่น้อง ว่าไงครับโอ้เปียก นี่ ข้างในก็ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ต้น ต้นตะโก ต้นตะโกปลูกไว้ ก็เลยไม่เฮ็ด กรง ใส่ ให้นกได้เล่นได้นั่งได้ง่อยขอนเนาะ ว้าวว้าวว้าว ว่าไงครับ ตั้งต้นใหม่พี่น้อง ปิด <laughs> ก็ ลิ้นเบิดมือคือได้บูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ใบขึ้นเต็มอีกแล้วต้นไม้ไหม เอามื้อนี้เอาบรรยากาศ กิ่งน้อยขึ้นเต็มอีกแล้ว โอ้ยฝนตกฝนตก อืมบักพร้าวแก่แล้วตัวนี้ บรรยากาศตอนฝนตก อันนี้แตกงามแล้วพี่น้อง ฝนฟ้าห้อง ฟ้าห้องอีกแล้ว ฝนตกลิ้นสิไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้อง พอเบิ่งฟ้าพุ่น แต่เมฆ ครึ้มเต็มเลย นกพุ่น นกบินอยู่เทิงๆพุ่นพี่น้อง อ้าวลมเอาลมมาแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นแพรบารมีหรือว่าคนอื่นอีกอย่างอย่างต้นยังก็ต้นกระจงก็ เห็นบ่วะ หนวดฤาษี เปียกเบิดเลย แค่หน้าบ้านเฮาบ่เหลือ เปียกหมดยอด มาอีกแล้ว ตกอีกแล้วพี่น้องพุ่น เอาเอาเข้าไป โอ้เทิงบ้านแม่นฝนสะบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งฝนพี่น้องฝนสะฝนพระ ฝั่งนี้ปลอดภัยบ่มา เป็นห้องนอนพี่น้อง เฮ็ดขึ้นมาใหม่ รอบรอบนั้น มาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน ด้านนอก โอ้ทางฝุ่นมีแดด อันนี้ห้องนอนนอนอย่างเดียวพี่น้องห้องนอนนี่ บ่มีหยัง อ่ะพามาเบิ่ง นี่อ่าคลิปนี้ไว้สำหรับสก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะในเด้อ อ่าคลิปนี้สำนี้สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย